Motor Expo 2023 ผ่านไปแล้วครึ่งทาง ยอดขายมอเตอร์ไซค์แต่ละค่ายขายไปกี่คันเท่าไหร่บ้างวันนี้ MotoRival จะพามารับชมกัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยหลังจากที่ Motor Expo ได้มีการเริ่มต้นมาแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ ถือว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม ในส่วนของมอเตอร์ไซค์จะมียอดขายรวมทั้งสิ้น 3,000 กับ 2 คัน โดยอันดับแรกครับที่มียอดขายสูงที่สุดเลยก็คือทางค่ายส้อมเสียง yamaha กวาดยอดขายไปเกือบ 500 คัน อยู่ที่ 493 คัน แล้วก็อันดับที่ 2 Lambretta 336 คัน และอันดับที่ 3 คือ Royal Enfield 259 คัน ส่วนแบรนด์ที่เหลือจะมียอดขายเท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มกันเลยครับ โดยเราจะขอไล่กันตั้งแต่แบรนด์แรกเลยครับ Alpha Volantis 58 คัน BMW Motorrad 85 คัน Sinico 55 คัน Cyclone 81 คัน EM 186 คัน Felo 201 คัน Hanway 5 คัน Harley Davidson 123 คัน Honda 224 คัน Hyosung 1 คัน iMotor 95 คัน Kawasaki 34 คัน Raiwa 101 คัน Rapid 74 คัน Royal Alloy 48 คัน Scomadi 41 คัน Solar 86 คัน Suzuki 102 คัน Triumph 149 คัน Seho 165 คัน ก็เอาเป็นว่ายังเหลืออีกครึ่งทางครับ ถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปเดินงานก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ถึงแค่วันจันทร์หน้านี้เท่านั้น และเดี๋ยวไว้ผมจะมาสรุปภาพรวมยอดขายทั้งงานกันให้อีกทีหลังจบงานครับ วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ